สวัสดีจ้ามื้อนี้เหมียวเหมียวสิเป็น นักล่าเหมียวเหมียวมาเป็นนักล่าจ้ามื้อนี้เหมียวเหมียวสิพาสำรวจบ้าน สิพา FC สำรวจบ้าน ภายในบ้านเหมียวเหมียวว่ามีหยังแหน่ สิมี โตสัตว์ประหลาดอิหยังแหน่เพราะวันนี้เหมียวเหมียวรับอาสาเป็นเหมียวเหมียวนักล่ามื้อนี้ เหมียวเหมียวสิพาสำรวจเบิ่งรอบๆบ้าน ว่าบ้านบ้าน ป้าป๋านี่มันสิหกส่ำใด เหมียวเหมียวพาสำรวจปะไปเบิ่งกันเลยพี่น้อง
เฮาสิมาตามติดชีวิตนักล่า เขาเป็นเสือลาย
ป้าป๋าโตอิหยังอยู่ในกระเบื้องน่ะฮะ
อืม
ว้าย โตอิหยังเนาะมีกล้ามน่ะว้ายบ่แม่นกุ้งบ่
แม่ ตัวน้อยคือเสือป่าเถอะซุ
ว้ายกุ้งอิหยังลูกบ่แม่นกุ้งเด้อน่ะ
หืม อืม
แมงป่องตัวน่ะ
โอ้ยเสือลาย เสือชีตาบ่นี่บ่แม่น มันแมวนี่ตัวนี่ว้ายว่าแต่แม่นเสือบ่แม่นตัวนี่
ป้าป๋าก็เว้าไปทั่ว
ป้าป้าหนูเป็นแมวบ่ได้เป็นเสือเด้
เหมียวเหมียวเป็นแมวบ่ได้เป็นเสือป้าป๋าว่าหาว่าเหมียวเหมียวเป็นเสือจั่งใด
มาหาวัน ป้าป้าสิมาว่าหนูเป็นเสือบ่ได้เด้
เหมียวเหมียว
หนูเป็นแมวนักล่า
เหมียวเหมียวเป็นเหมียวเหมียวน่าฮักตาฮักตัวป้าป๋า
หนูเป็นแมวมักล่า หนูก็สิตามล่า
ตาฮักบ่ล่ะ
ล่าสิ่งมีชีวิต อยู่แถวๆนี่แหละป้าป๋า บ่ไปไกลดอกย่านหมากัด อยู่นำบ้านเฮานี่แหละป้าป๋าในป่ากล้วยนี่แหละ หนูก็สิเป็นนักล่าในป่ากล้วยเนี่ยป้าป๋า ป้าป๋า โอ้ยนักล่าชีวิตนักล่า เบิ่งพี่น้อง ชีวิตนักล่า ว่าไปเนาะ เหมียวนักล่าตัวนี้ โอ้
ค่อยๆย่องไปป้าป๋า ค่อยๆย่องเข้าไปปั๊บเบิ่งเด้อเหมียวเหมียวสิจับนกให้เบิ่ง เบิ่งป้าป๋าเหมียวเหมียวสิจับนกให้เบิ่งนะบ่ทันมันซ้ำ เฮ้ยสิไปจับนกอยู่เทิงต้นไม้มันสิไปทันมันสิลูก โอ้ ความคิดเนาะ มันบ่เร็วส่ำนกดอกนกบินได้ เหมียวเหมียวน่ะบินบ่ได้ลูก อืม สำหรับคลิปนี้ก็พา FC ทุกท่าน มาเลาะหาเบิ่ง สัตว์ประหลาดในสวนกล้วย ข้างบ้านของป้าป๋า ก็บ่มีหยังเลยพ้อแมงป่องตัวหนึ่ง กับนก นกอะหลายอยู่มีทั้งนกพิราบ นกกระจิบนกกระจาบหลายคัก แต่เหมียวเหมียวจับบ่ได้จักตัวเมื่อยแฮงพี่น้องไล่จับ นก นกมันบินได้แต่เหมียวเหมียวบินบ่ได้ สำหรับคลิปนี้เหมียวเหมียว ก็ฝากไว้ส่ำนี้ขอให้ FC ทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญสวัสดีครับ